ชาวลัคนาราศีเมษดาวการเงินคือดาวพระศุกร์โคจรย้ายข้ามราศีในวันที่ สี่ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่ราศีเมถุนในเรือนแห่งพุธนะครับชาวลัคนาราศีเมษดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับได้ปฐมเกณฑ์ ศุกร์สามจะเจริญยิ่งยศนามนะครับแม้ชาติตกต่ำต้อยยกให้เสมอพงดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ให้คุณกับดวงชะตาอเดกอนันต์ในเรื่องของการเงิน นะครับมันจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่า เป็นช่วงที่การเงินการทองคุณยังมีโอกาสที่ดีขาดเงินยังได้เงิน นะครับจะมีญาติหรือคนสนิทมาชี้นำมาชี้แนะแนวทางทางการเงิน นะครับหรือมีญาติมาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการหาเงิน หรือจะแปลว่ามีญาติไปยืมเงินได้ด้วยนะ <laughs> นะครับแปลถ้าแปลในร้ายหน่อยแปลในแง่ดีก็คือจะมีญาติมีเพื่อนฝูงหรือมีคนใกล้ตัวเข้ามาเกี่ยวพันสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเงิน เช่นเขามาแนะนำวิธีการหาเงินหาทรัพย์หรือมาแนะนำแนวทางในการได้เงินมานะครับหรือมีญาติเข้ามาพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองมีเพื่อนฝูงมีคนในครอบครัวมาพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับดวงชะตาของคุณ ดาวศุกร์ที่อยู่ตรงนี้จะอยู่ไปจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับแต่ดาวศุกร์โคจรอยู่แบบนี้นะครับจะโคจรร่วมกับดาวประจำตัวประจำกายไปจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมร่วมกันเป็นคู่มิตรในชะตานะครับนะจะมีโอกาสที่จะมีตัวช่วยเรื่องเงินมีคนมาช่วยเหลือทางการเงินและแปลว่า เกิดบ่อทางในการหาทรัพย์เป็นบ่อทางในการได้ทรัพย์นะครับก็จะเกิดขึ้นกับชะตาดาวคู่มิตรควงคู่กันเป็นดาวเงินและดาวประจำตัวจะเกิดโอกาสต่างๆทางการเงินแน่นอนนะครับขอเพียงคุณคิดบวกอย่าคิดลบจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับให้ได้เงินมานะครับ นักค้านักขายมีโอกาสทำเงินนะหรือสภาวะทางการเงินยังเป็นไปได้เพราะว่าในเดือนนี้นะครับจะมีดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินด้วยตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับ เข้ามาอยู่ในเรือนการเงินในวันที่สิบห้าเป็นคู่สมพลในเรือนการเงินนะครับอาทิตย์อยู่ในเรือนศุกร์นะครับกำลังในการหาเงินหาทรัพย์นะครับจะมีมุมที่ดีนะครับ จะได้เงินอ่ะบางท่านจะมีการลงทุนหรือมีโปรเจกต์ใหม่ให้ได้เงินนะครับ มีความคิดอยากจะใช้เงินอยากหาเงินช่องทางรายได้ใหม่หรือจะได้ซื้อของถูกใจถูกจิต เกิดขึ้นกับชะตาก็เป็นไปได้นะครับในลักษณะของดวงดาวนะครับในลักษณะของดวงดาวนั้นนะครับชาวลัคนาราศี เมษ ดาวพระศุกร์ที่อยู่ตรงนี้นั้นนะครับเป็นดาวเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองการติดต่อเจรจาเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองต่างๆจะมีความสำเร็จท่านใดที่เป็นนักสื่อสารนักเจรจานักติดต่อ นะครับทำงานที่มีการสื่อสารการติดต่อแล้วมันได้เงินมาจะมีมุมที่ดีเหมาะเจรจาทางการเงินทุกประเภท เหมาะดำเนินการเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองนะครับหรือขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองก็จะได้มาด้วยความหมายคู่มิตรร่วมกันตั้งแต่วันที่สี่ไปจนถึงวันที่สิบ อิทธิพลของดวงดาวยังแปลอีกหนึ่งว่าคุณจะมีกิจกรรมร่วมกับญาติร่วมกับเพื่อนร่วมกับญาติพี่น้องคนในครอบครัว มีกิจกรรมกับการติดต่อการเดินทางระยะใกล้ไกลนะครับเกิดขึ้นกับชะตาได้ด้วยนะครับเป็นอิทธิพลหลักของดวงชะตาและดวงดาวนะครับ ที่ จะมีกิจกรรมแห่งการขยับเขยื้อนขยับขยายไม่อยู่ติดที่ไม่อยู่นิ่งนะครับนะจะเกิดขึ้นกับชะตานะครับ นะอาจจะได้เดินทางบ่อยขึ้นมีการสื่อสารบ่อยขึ้นติดต่อบ่อยขึ้นนะครับมีกิจกรรม คอนเน็กกับสังคมบางคนได้เพื่อนใหม่เครือข่ายใหม่มาได้เพื่อนต่างจังหวัดนะครับมีการติดต่อกับเพื่อนต่างจังหวัดมีเพื่อนต่างจังหวัดติดต่อเข้ามานะครับมีมิตรสหายญาติสนิทต่างจังหวัดต่างถิ่นที่นานๆทีไม่ได้คุยกันเขาส่งข้อมูลบางอย่างหรือเขามาเกี่ยวพันกับเรื่องงานของคุณก็ได้นะครับช่วงนี้ต้องระวังจุกจิกใจกับเพื่อนบางคนบ้างนะจุกจิกใจกับญาติบางคนเพื่อนบ้านคนใกล้บ้านเรือนเคียงบ้าง นะครับอาจจะแปลว่า ในดวงดาวเนี่ยนะครับ คุณจะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองและมีกิจกรรมร่วมกับต่างเพศร่วมกับคู่ครองคุณกับคู่ จะมีการ แผนการมีการดำเนินงานหรือมีกิจกรรมบางอย่างร่วมกันเดินทางร่วมกันก็ได้มีกิจกรรมบางสิ่งร่วมกันหรือคุณกับคุณจะมีคนมาชอบด้วยก็ได้ถ้าคุณมีคู่คู่กับคุณจะมีแนวทางและอุดมการณ์บางอย่างนะครับร่วมกัน นะครับดาวคู่เนี่ยโคจรร่วมกับดาวประจำตัว คู่มาร่วมตัวคู่จะอยู่กับตัวคู่จะเอาใจมาผูกพันคู่จะเอาใจมาห่วงใยหรือมีจะมีต่างเพศเข้าใจมาผูกพันห่วงใยหรือมาพูดคุยแล้วได้มาปฏิปต่อแนบชิดแนบใกล้หรือคู่หุ้นส่วน เข้ามาใกล้ชิดแนบชิดแนบใกล้ ดาวเจ้าเรือนมรณะร่วมกับดาวประจำตัวดาวเจ้าเรือนมรณะร่วมกับดาวเจ้าเรือนการเงินได้มาจะมีการจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วบางคนได้ทรัพย์สินมรดกบางคนได้เงินจากธุรกิจออนไลน์ธุรกิจแปลกใหม่ หรือได้เงินจากต่างประเทศจะเป็นไปในทางที่ดีไม่ฉะนั้นมันจะแปลว่าอย่างนี้ได้มาจะมีการเสียออกไปอย่างรวดเร็วมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ นะครับ จะเกิดขึ้นกับชะตา ในช่วงวันที่สี่ไปเนี่ยนะครับวันที่สี่ไปเนี่ย จนถึงวันที่สามสิบเนี่ยดาวการเงินเป็นปฐมเกณฑ์ดาวคู่เป็นปฐมเกณฑ์นะครับก็ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการที่ได้ทรัพย์มาได้ความรักมามีคนมาเอาอกเอาใจมีคนมา take care คุณนะครับเกิดขึ้นกับชะตาแน่นอนนะครับ บางคนมีแม่ไม้พ่อไม้ต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณหรือคุณกับคู่มันมีช่วงจังหวะที่จะต้อง ห่างกันหรือไกลกัน ชั่วคราวก็ได้ นะครับนะเช่นเขาเดินทางไปต่างจังหวัดหรือเขากลับไปถิ่นเดิมกลับไปบ้านเกิดหรือไปต่างจังหวัดหรือคุณต้องห่างคู่ไปคู่ต้องห่างคุณไป นะครับไม่ฉะนั้นแปลว่าคู่เจ็บป่วยหรือทะเลาะกันได้บ้างเพราะว่าดาวคู่อาทิตย์ ก่อนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินดาวอาทิตย์จะร่วมกับดาวพระราหูอาจจะมีเหตุการณ์ให้เหนื่อยหน่อยต้องระวังโรคหอบโรคหืดเหนื่อยง่ายหรือว่าแม้กระทั่งสายตาความดันไมเกรนหรือว่ามีเรื่องให้หัวร้อนเล่าร้อนรุ่มร้อน ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยเป็นช่วงที่เกิดไอเดียเกิดความริเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับได้ดีเกิดการริเริ่มอะไรใหม่ๆได้ดี นะครับอาจจะคิดการใหญ่คิดโปรเจกต์ใหม่หรือได้ทำอะไรใหม่ๆหรือเหมาะเข้าหาครูอาจารย์เหมาะเข้าหาบัณฑิตบางคนได้ศิลปะวิทยาได้เพื่อนฝูงได้กัลยาณมิตรใหม่ๆมีผู้ใหญ่เข้ามาให้แนวทางชีวิต เข้ามาให้มาช่วยเหลือหรือเหมาะขอความรู้กับผู้อื่นนะช่วงนี้ถ้าคุณขอความรู้กับผู้อื่นเขาพร้อมที่จะเต็มใจช่วยคุณ แม้กระทั่งคุณไปให้ความรู้ให้การศึกษาผู้อื่นหรือให้ ความคิดเห็นต่างๆกับใครช่วงนี้คุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษจะได้ความน่าเชื่อถือจากผู้ใหญ่แม้กับแม้กระทั่งกับคนใกล้ตัว แต่ช่วงนี้ระวังมีปากเสียงกับญาติกับเพื่อนร่วมงานบ้างจะมีการโต้แย้งขัดแย้งหรือว่ามีปากเสียงกับเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานบ้างนะนะครับเพราะดาวพุธโคจรร่วมกับดาวพระราหู เป็นคู่ศัตรูระวังเอกสารผิดพลาดเอกสารเคลื่อนการนัดหมายเคลื่อนหรือใครมานัดคุณมันเลื่อนหรือคุณดำเนินเอกสารบางอย่างต้องได้ทำซ้ำทำใหม่หรือแม้กระทั่งใครมานัดหมายรับปากกับคุณมันไม่มาตรงเวลามันเลื่อนอะไรก็เกิดขึ้นได้ อิทธิพลของดวงดาวจะมีโอกาสเอางานเก่ามาจับมาบิ้วขึ้นใหม่หรือถ้าในจับงานต่างประเทศจะเป็นไปในทางที่ดีดาวพระเสาร์อยู่ในจุดลาภะการงานหรือกิจกรรมใดๆที่คุณก่อจะเกิดลาภผลทันที ขอเพียงคุณคิดบวกหรือตั้งแต่วันนี้ไปนะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรทับดวงชะตาได้การศึกษา ถ้าได้การศึกษาได้องค์ความรู้ที่ดีจะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตเพราะดาว ปัญญาโคจรทับดวงชะตาจะเกิดปัญญาเป็นนำพาทรัพย์สินนำพาความเจริญก้าวหน้าเข้ามาบางท่านได้ขั้นได้ตำแหน่งเลยแปดเดือนหลังเนี่ย คนได้ชื่อเสียงได้ความก้าวหน้ามีคนรู้จักมากขึ้น นะครับใครที่ใช่คู่จะความสัมพันธ์แนบแน่นมากขึ้นถ้าไม่ใช่ก็จะมีตัวเลือกมีคนใหม่เข้ามานะครับจะมีปรากฏการณ์ไม่ดีให้เห็นนะครับนะเป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่จะอ้วนขึ้นด้วยนะครับนะต้องดูแลน้ำหนักให้ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษดาวประจำตัวจะโคจรได้ตำแหน่งนิดด้วยในช่วงวันที่สิบไปสี่สิบห้าวันที่สิบไปสี่สิบห้าวันสิ่งที่ต้องระวังก็คือสุขภาพของการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งมีปัญหาคนในครอบครัวบางท่านจะย้ายที่อยู่ ย้ายที่หลับที่นอนตั้งแต่สิบพฤษภาไปสี่สิบห้าวันนะครับในช่วงนี้บางคนได้ไปจัดการมรดกบางคนได้ซ่อมบ้านซ่อมรถเช็ครถเช็คบ้านนะครับปรับปรุงอาณาบริเวณหรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยจะเกิดขึ้นได้หรือการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถยนต์ยานพาหนะจะเกิดขึ้นหรือมีเรื่องให้ต้องเอาใจไปผูกพันกับญาติพี่น้อง คนในครอบครัวมากขึ้นจะมีกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวเพิ่ม สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษท่านใดนะดวงดวงประมาณนี้ท่านใดอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะพลิกดวงอยากจะเสริมดวงอยากจะมีแนวทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิต นะครับผมมีอยู่สามศาสตร์นะผมแนะนำศาสตร์แรกก็คือเป็น เป็นข้อมูลลับเป็นข้อมูลเด็ดนะครับที่ใช้เปลี่ยนแปลงดวงชะตานะครับบางคนที่ก๊อกเดียวเลยนะนะครับที่ผมกลั่นกรองและเก็บเป็นประสบการณ์มานะครับหากคุณอยากจะเปลี่ยนฐานะของคุณถ้าคุณยังมีฐานะไม่ดีอยากเปลี่ยนแปลงวงตระกูลอยากเปลี่ยนแปลง ฐานะการเงินอยากเปลี่ยนแปลงพลิกดวงชะตาพลิกฐานะต่างๆของคุณนะครับนะมีข้อมูลลับข้อมูลเด็ดที่ผมใช้จริงกับตัวเองและเปลี่ยนแปลงชีวิตจนมี หลายล้าน นะอยากเป็นคนที่รวยสุดในตระกูลน่ะนะจะมีเงินหลายล้านนะนะนะครับจากฐานะไม่มีอะไรนะครับหรือจากติดลบอยู่หรือจากเป็นอะไรอยู่ก็ตามนะครับนะหากคุณยังไม่พอใจกับสิ่งที่คุณเป็นนะครับ นะผมมีข้อมูลเด็ดข้อมูลลับในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าความลับ นะ ความลับ จากติดลบสู่หลายล้านนะนะครับเป็นวิธีการ เปลี่ยนชีวิตนะครับนะในคอร์สออนไลน์นี้นะครับนะเป็นข้อมูลนะครับที่คุณจะต้องเอาไปทำนะนะครับตัวแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับนะที่ผมกลั่นกรองมาเป็นทั้งหลักการทั้งวิธีการที่ผมใช้เปลี่ยนแปลงตัวเองแบบสั้นมากนะจนมีชีวิตหลายล้านจากติดลบ ฉะนั้น ในข้อมูลนี้เนี่ยนะครับ คุณก็เรียนเป็นออนไลน์เป็นวิดีโอที่ผมทำไว้แล้วนะครับติดต่อแอดมินแล้วก็เข้าไปเรียนได้ทันทีนะครับเป็นการกลั่นกรองเป็นวิธีการไปเลยนะครับหากวาสนาชะตาคุณไม่ดีนะอันนี้วาสนาชะตาผมไม่ดีไงนะครับผมจะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาเปลี่ยนแปลงวิธีการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับเปลี่ยนแปลงฐานะ แต่ก่อนเป็นวิศวกรราชการครูชีวิตไม่ดีนะครับนะนะแต่พอใช้ความลับนี้ใช้ข้อมูลนี้นะครับชีวิตผมเปลี่ยนแปลงทันทีจนมีหลากหลายธุรกิจนะครับจนชีวิตเปลี่ยนแปลงมีหลายล้านเป็นคนที่รวยที่สุดในในตระกูลเลยอะนะต้องบอกว่าแบบนั้นเลยนะครับนะจากจากพ่อแม่แบบไม่มีอะไรให้นะแต่ต้องบอกว่า ต่อมาเนี่ยนะครับ จะมีอีกสองศาสตร์คือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์นี่เป็นศาสตร์แห่งความเชื่อเป็นเป็นเป็นยันโบราณเป็นยันที่เขียนขึ้นจากดวงชะตาเป็น เป็นยันที่มีประสบการณ์บอกกล่าวค่อนข้างเยอะเป็นยันที่ใช้พุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์นะในการนำมาสร้างเป็นเครื่องรางที่มีความขลังนะนะครับ นะมีพลังงานในตัวนะเนี่ยผมจะให้จะเอาให้ดูนะมีผู้หญิงท่านนี้เขาไลน์มาบอกเขาบูชายันนวคุณเนี่ยเขาบอกได้เงินมาสี่ล้านถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์ที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆแล้วเขาส่งเลขบัญชีในบัญชีมาให้ดูสามล้านประสบการณ์บอกกล่าวมีค่อนข้างเยอะนะครับมีเยอะนะครับแตกต่างกันไปนะครับนะแต่ว่าว่าเสริมดวงมันเป็นคอนเซปต์การเสริมดวงทุกด้านแบบโบราณนะเป็นเครื่องรางเฉพาะดวงท่านใดยังไม่มีนะเอามีติดตัวไว้นะครับจะเสริมดวงชะตานะครับวันนี้สวัสดีครับถ้าใดต้องการลิงก์ไลน์แอดด้านล่างสวัสดี